ประเสริฐเต่าทองครับสามสิบทับหนึ่งตำบลตะเคียนทองอำเภอมะขะอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ
อ่าปลูกกล้วยพันธุ์อะไรคะ
ปลูกกล้วยพันธุ์กล้วยไข่ครับพันธุ์พื้นเมืองจันทบุรีครับ
อืมปลูกมานานหรือยังคะ
ประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วครับ
อืมค่ะแล้วพี่ประเสริฐเนี่ยใช้ปุ๋ยดวงตะวันเพชรตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตอน เพิ่งเริ่มใช้ได้ปีครับ ประมาณ
อืมแล้ว ผลของใช้ปุ๋ยดวงตะวันเพชรเป็นยังไงบ้างคะ
ผลของก็ดูภาพที่เห็นนะดีครับ
อืม
ผมก็มีกล้วยอยู่สามแปลงเนาะ แล้วก็เอามาทดลองใส่ของดวงตะวันเพชรล้วนๆแปลงหนึ่งแปลงนี้
ค่ะ
ก็ ดีมากครับ
ใส่ตั้งแต่ปลูกเลยไหมคะ
ใส่หลังปลูกหนึ่งเดือนครับ
อ๋อใส่หลังปลูกหนึ่งเดือน
รอให้รากมันขึ้นมากินอาหารก่อนค่อยใส่
อ๋อ
ปลูกไปโดยที่ไม่มี ปุ๋ยรองก้นหลุม
ค่ะ
ไม่ใช้ปุ๋ยรองก้นหลุม
อืมค่ะแล้วพี่ปุ๋ยดวงตะวันเพชรสุดยอดไหมคะ
สุดยอดครับ
อ๋อปุ๋ยดวงตะวันเพชรสุดยอดเลยนะคะไออะคะ
วิธีใส่ใส่ผมปลูกกล้วยผมปลูกลักษณะเป็นกล้วยกอสามต้นต่อหนึ่งหลุมใช่ไหม
ค่ะ
ปลูกลักษณะกอ แต่หลุมหนึ่งปลูกได้ถึงสามต้นผมก็ใส่สามกำมือครับวิธีใส่ง่ายๆ บางคนก็บอกเออกล้วยหลุมหนึ่งใส่กำไม่ใช่ครับกำหนึ่งหมายถึงปลูกต้นเดียวแต่ผมปลูกสามต้นผมใส่ถึงสามกำเออแล้วระยะเวลาที่ใส่ก็ประมาณสิบวันครั้ง
กำ อ๋อใส่สิบวันครั้งนะคะ
อืม
แล้วถ้าออกลูกนี่จะใส่ตอนไหนมั้งคะถ้าช่วงออกปลี
ก็ ถ้า ตอนนี้อายุของมันได้สามเดือนใช่ไหมต้องใส่สูตรนี้ไปจนกว่าต้นเขาจะเป็นสาวเต็มตัวแต่นี่ยังเนาะกล้วยมันใช้เวลาถึงหกเดือนถึงจะได้ เห็นปลีหรือว่ามันไม้ผลอื่นก็เรียกเห็นดอก แต่กล้วยเนี่ยใช้เวลาหกเดือนแล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาถึงแปดเดือน ก่อนที่จะถึงหกเดือนก่อนออกดอกนี่ก็ก็ปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
พอเป็นปลีพอเป็นเครือแล้วอาจจะเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรเอ่อเร่งผล
สูตรบำรุงผล
เออ สูตรบำรุงผล
ค่ะอืมก็ใส่สูตรบำรุงผลนะคะ
เออ ใช่
แล้วพอใส่ปุ๋ยอินทรีย์ดวงตะวันเพชรเนี่ยค่ะใบเขียวไหม
เขียวครับดูเนี่ย ขึ้นเลยอ่ะ
อืมใบเขียว
เขียวสดใสเลย
จับใบให้หนูดูหน่อยตรงเนี้ย
ครับ
ใบนะคะ
ได้เลยครับเนี่ยใบ เขียวหน้าเอาไปห่อขนมครับเนี่ย
อ๋อใบเขียวนะคะ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แล้วดินล่ะคะดินเป็นยังไงบ้าง
ดินของผมเนี่ยมันเป็นดินที่ เออถ้าพูดแล้วว่าดินแย่ครับ
ค่ะ
อืมดินนี่ ถ้าพูดว่าประมาณประมาณธาตุอาหารในดินที่แปลงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักหกสิบ เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อใส่ปุ๋ยดวงตะวันเพชรไปแล้ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีดีมากครับดี ดีอะไรผมเกินคาดอ่ะผมคิดดูเอ๊ะใครก็จะเอาที่มีคนก็ถามว่ามึงจะเอาที่งี้มาปลูก กล้วยมันจะได้ผลหรือเขาว่างี้
ค่ะ
แต่ผลสรุปมาผ่านสองเดือนขึ้นไปตอนนี้สามเดือนเนี่ย ชัดเจนแล้วครับดีมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย
ค่ะ
ผมมีอยู่สามแปลงผมสามารถเปรียบเทียบได้ไง
ค่ะ
เออ
อืม ปุ๋ยใช้ปุ๋ยแล้วมันประหยัดต้นทุนจริงๆใช่ไหมคะ
ประหยัดจริงๆครับครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
ระหว่างแปลงอีกสองแปลงที่ผมปลูกอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
กับแปลงเนี่ยแปลงนี่เนี่ยต้นทุนต่ำกว่าสุดๆนะฮะ
ค่ะ